กันสาดพับเก็บได้รุ่น Creative Pro ระบบมือหมุนวันนี้แดดแรงมาก
ทุก
จะนั่งชิลข้างบ้านก็ไม่ได้แรงแบบนี้ไม่ไหวเลยนะนี้เลยเลือกใช้บริการติดตั้งกันสาดของทีม
แดด วัน
Sard Song Sang เราเลือกติดตั้งกันสาดรุ่น
วันนี้
Creative Pro ระบบมือหมุนเขามีทีมช่างผู้เชี่ยวชาญในการทำงานบริการเข้ามาวัดหน้างานให้ก่อนพร้อมติดตั้งงานให้เสร็จแบบ
ที่นี่ มีบริ
วี ไอ พีตัวโครงสร้างเป็นอลูมิเนียม
แถม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดกังวลเรื่องสนิมไปได้เลย วิธีใช้งานรุ่นนี้ก็ง่ายมากๆด้ามไม้ที่แขวนอยู่กับห่วงเหล็กหมุนทวนตามเข็มนาฬิกาเพื่อกางกันสาดออกได้เลยห่วงสีดำตรงนี้สำหรับหมุนกันสาดกางเข้าและออกการหมุนไปเรื่อยๆให้กันสาดกางออกมาให้สุด
จับ ทำ
ส่วนห่วงสีเงินตรงนี้เป็นการปรับหมุนกันสาดขึ้นและลงผ้าใบที่ใช้ในวันนี้เป็นผ้าอะคริลิกนำเข้าจากสเปนสีไม่ซีดจางหลากหลายเฉดสีให้เลือก
สำหรับ มี
แต่วันนี้เราเลือกเป็นสีแทนเพื่อทำให้บ้านดูมินิมอลมากขึ้นมีเคลือบกันเชื้อราให้ด้วยใช้งานได้ยาวๆ
แถบ
ไม่ต้องกังวลเลยถ้าจะพับเก็บก็หมุนทวนตามเข็มนาฬิกากลับไปเหมือนเดิมได้เลยสาดรุ่นนี้สามารถกันแดดได้ติดแล้วบ้านดูมีมิติมากขึ้น
ส่วน การ
เป็นกันสาดที่พับเก็บสำหรับติดได้ทุกบริเวณ เช่นหน้าบ้านข้างบ้านหรือหลังบ้านสามารถสร้างความร่มเย็นให้ตัวบ้านได้และป้องกันฝนได้ในระดับหนึ่งด้วย
สามารถ
ใครมีปัญหาเรื่องแดดส่องหน้าบ้านหรือด้านข้างบ้าน แนะนำติดกันสาดของ Sard Song Sang ได้เลย เพราะที่นี่เขาเปิดมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี มั่นใจในคุณภาพและการบริการ แถมยังรับประกันโครงสร้าง หนึ่ง ปี ติดกันสาดแล้วบ้านดูร่มเย็นสบายมากขึ้น จะนั่งชิลข้างบ้านหรือที่ไหนก็ได้แล้วตอนนี้ไม่กลัวแดดแล้วจ้า